โอ้ โอ้ว้าว ทำครูมาเจอ นี่จ้ะ ติดตามชีวิต แม่ลูกผูกพัน ชุนมึงก็ดูแม่ด้วย
ได้ได้ได้ นี่ไงกำลังกำลังกายไม่ค่อยออก
อุ่นมดขึ้น ดูกันดูกันดูกันพี่ประเดี๋ยวไปความจริง
ขอวิดีโอหนึ่ง
โชคโชควิดีโอบ้างเรา
พี่ดิม พี่บอกเออ
โชคถ่ายพี่ไหมเนี่ยโชค ถ่ายพี่อยู่นะสีฟ้า เฮ้ย ดอนซี่โอ้ย เฮ้ยเลิศว่ะ เข้าเป้าตลอดนี่ขิง
ของใครอ่ะ เหมียวเหรอสามลูกอ่ะ
พี่ได้หมดเลย
โอ้ยสุดๆอ่ะ
ใครจะสู้ เก่ง
致使我族亲被害。